สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับ ผมก็กำลังนั่งรอคลาสออนไลน์เปียโนชั่วโมงต่อไปนะครับ ก็เลยเอ๊ะมาถ่ายคลิปอุปกรณ์ที่ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ ก็คือเจ้า Tripod ขาตั้งกล้องของแบรนด์ Ulanzi นะครับรหัส mt สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับอ่ะก็จริงๆมันออกมานานแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมก็ซื้อมาก็สักพักหนึ่งแล้วด้วยนะ แล้วก็อยากอยากซื้อมาเพราะหนึ่งมันเป็นขาแบบปลาหมึกเนี้ยครับ มันสามารถปรับงอนู่นนี่นั่นเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ adjust นู่นนี่นั่นได้ แล้วก็สามารถเอาไปพันกับแบบ พวกที่เขาทำให้ดูเหมือนต่างประเทศเขาใช้กันก็คือมาพันกับกิ่งไม้ต้นไม้เวลาเราต้องการมุมแปลกๆหรือแบบเราไม่สามารถตั้งแบบปกติได้นะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยที่ผมชอบคือมันสามารถกางกว้างๆนี้ได้ทำให้ฐานเนี่ยมันเตี้ยลงนะครับ มันก็สามารถปรับได้หลายระดับ แต่ว่ากล้องที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นพวกเหมือนแบบ Fuji เอ็กซ์ ที ร้อย ซึ่งไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ หรือว่าเล็กลงมาหน่อยก็คือกล้อง compact อย่างตัว Sony อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark สาม อะไรเงี้ย ก็จะตัวเล็กๆ ซึ่งมันสามารถรับน้ำหนักได้สบายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดจะตั้งแบบปกติผมก็จะงอขาแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็กางออก อ่า นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้เนี่ย เวลาเราปรับใช่ไหมครับ มันสามารถเป็นแบบนี้ครับ หัวบอลอย่างเงี้ยครับ มันจะหมุนได้รอบเลย แต่ว่าถ้าจะหักสุดเนี่ยก็จะได้ด้านหน้ากับด้านหลังอย่างนี้นะครับอ่าถ้าเป็นด้านข้างมันก็จะเอียงได้นิดหน่อย ก็ถือว่าเยอะอยู่นะอืมแล้วก็ล็อกก็ล็อกง่ายดี แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับ คราวนี้ก็จะมีด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นฐานนะครับ สามารถติดกล้องเข้าไปแล้วก็จะมีเหมือนเป็นยางรองนิ่มๆนะครับ กันรอยขีดข่วนจากตัวกล้องนะครับ แล้วก็มีวัดน้ำให้ด้วย และที่มันเจ๋งก็คือมันเนี่ยสามารถเปิดตรงนี้ครับ ง้างออกมา พอเราง้างออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดเป็นแบบนี้อ่ามันจะเอาไว้สำหรับเป็นแคลมหนีบโทรศัพท์มือถือได้ อย่างนี้ตัวอย่างนะครับ อย่างเงี้ยหนีบไว้อันนี้ก็หน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะ ก็ถือว่าหนีบได้นะครับ โทรศัพท์ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ อืมนะครับ มียางรองเป็นเรื่องเป็นราวให้ด้วยนะ เนี่ยมันจะมียางรองอยู่ตรงขอบนี้นะครับ มียางรองให้ด้วยนะ ด้านบนก็มียางนิดนึง ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำให้โทรศัพท์เป็นรอยนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วแถมตรงนี้เห็นไหมด้านบนมีโคชูไว้สำหรับต่อไมค์แยกอะไรได้ด้วยนะอืมก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ดูเจ๋งดีนะครับ มันใช้งานได้สองอย่างได้เลยนะครับ พับลงมาเก็บใช่ไหมแล้วเก็บก็เข้าไปอย่างนี้ ก็ติดกล้องข้างบนได้นะครับ ซึ่งจะใช้รวมกันก็ได้นะครับ ติดกล้องไว้อ่าแล้วก็อาจจะใส่โทรศัพท์ไว้อะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะด้านบนเนี่ยก็มีสกรูปกติที่สามารถต่อกับตัวหนีบโทรศัพท์มือถือได้แบบทั่วๆไปด้วยนะครับอืมก็ซื้อมาเพิ่มแล้วก็ที่เจ๋งก็คือตรงนี้ครับ ที่เป็นเหมือนทองเหลืองเนี่ยสามารถไขสกรูต่อ เป็นแบบข้อต่อเพิ่มออกไปจะเป็นแบบติดไฟสักดวงหนึ่งหรืออะไรเงี้ยก็ทำได้หรือจะมาติดไมค์แถวๆนี้ก็ต่อได้ก็หาหัวแปลงตัวที่ไขมาแค่นั้นเอง นะราคาน่าสนใจมากนะครับราคาที่ผมดูในตอนนี้จาก Shopee นะ ร้านที่ผมซื้ออยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาท หรือสองร้อย สามร้อยประมาณนี้ครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็ดูแข็งแรงดีข้อติมีอยู่บ้างไหมตัวนี้ Ulanzi เนี่ยมีก็ผมผมคิดว่าไอ้ตรงข้อขาของมันตรงนี้แต่แต่ละส่วนเนี่ย จะกางได้มากกว่านี้นะครับเสียดายเหมือนกันมันทำให้เวลาผมต้องการที่จะทำให้มันเตี้ยใช่ไหม แล้วผมจะไปวางบนหน้าคอนโซลรถยนต์อ่ะ บางทีมันก็ยังติดอยู่มันยังถือว่ายังสูงไปติดกล้องเข้าไปก็มันก็จะติดกับตัวระนาบของกระจก ก็เลยคิดว่าเสียดายนิดนึงตรงนี้มันมันมันแบบ ข้อเนี่ยมันน่าจะได้มากกว่านี้ นะครับแต่ก็เข้าใจว่าเออเขาเขาทำให้แค่นี้แล้วก็ข้อมันก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูใครสนใจครับลองไปสั่งดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านที่ผมสั่งไว้ ให้ใต้คลิป นะครับสองสามร้อยโอเคผมว่าพอที่จะเอาไว้ใช้งานได้หลากหลายนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นโต๊ะอะไรเงี้ยก็ต้องให้มันมีพื้นที่นิดนึงนะอ่าเพราะมันไม่ใช่ขาแข็งเพราะถ้าเกิดตั้งตรงๆแบบเนี้ยมันก็จะสูง แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณกางออกมานิดนึงนี้เนี่ยนะครับอยู่เลย นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel Thepboonnum Studio ของผมด้วยนะครับฝากไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ Ulanzi